นี่วันนี้จะพูด ก็คิดว่า ให้สืบเนื่องจากครั้งก่อน ครั้งก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนา โดย เทียบเคียงกับ สภาพภูมิหลัง ของสังคมที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นคืออินเดีย นี่ก็เห็นว่า หลักการสำคัญของพุทธศาสนานั้นก็รวมอยู่ที่ สิกขา คือการ ศึกษา อันนี้นั่นเป็นการพูดในแง่หนึ่ง เมื่อพูดในแง่นั้นแล้วก็ควรจะพูด อีกแง่หนึ่งเข้ามาเป็นการย้ำ ถึงเหตุผลที่พุทธศาสนาสอนเรื่อง สิกขา หรือพูดให้เต็มว่าไตรสิกขานี้เป็นหลักการสำคัญ นี่ก็ มอง ในแง่ที่ผ่านมา ก็คือหลักการนั้นเทียบกับศาสนาพราหมณ์ ที่เขามีการนับถืออ้อนวอนเทพเจ้า ทีนี้มาดูว่าหลักการนี้ที่จริงนั้น ก็เป็นการสอนตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเหตุผลสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรสิกขานี้ก็ เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมนี้ขึ้นมา ก็สอนโดย ถือเอาธรรมชาติของมนุษย์นี่เอง เป็นพื้นฐาน ธรรมชาติของมนุษย์คืออย่างไร ธรรมชาติของมนุษย์นั้นตามหลักพุทธศาสนาก็ว่าเป็นสัตว์ที่ เรียกว่า ต้องฝึกแล้วก็ฝึกได้ คำว่าต้องฝึกหรือฝึกได้นี่ใช้คำบาลีว่าธรรมะ ธรรมะทอทหาร ธรรมะทอทหารก็ เขียนคล้ายๆกัน กับธรรมะ ที่เรารู้กันทั่วไปว่าหลักธรรมคำสอน คือว่า ทอทหารมหาอากาศมอมาสองตัวสระอะ ถ้าเป็นธรรมะที่เป็นหลักธรรม ก็เพียงเปลี่ยนเป็นทอธงทอธงมหาอากาศมอมาสองตัวสระอะ ธรรมะนั่นก็เป็นหลักการของธรรมชาติ นี่ธรรมะทอทหารนี่เป็น ธรรมชาติของมนุษย์ เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึก อันนี้ก็เทียบกับสัตว์ทั้งหลายชนิดอื่น สัตว์ชนิดอื่นนั้น ตามปกติโดยทั่วไปแล้วก็ถือเป็นสัตว์ที่ฝึกไม่ได้คือฝึกได้น้อยไม่ใช่หมายความฝึกไม่ได้เลย ฝึกได้น้อย จนกระทั่งการฝึกนี้ไม่ค่อยมีความหมายสำหรับการดำรงชีวิตของเขา ทีนี้เขาอยู่ได้ด้วยอะไร ภาษาปัจจุบันถือว่าเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยเกิดมาแล้วอาศัยสัญชาตญาณก็อยู่ได้ เรียนรู้น้อยฝึกน้อย สัตว์ต่างๆเกิดมาออกจากท้อง แม่เขานี่ชั่วประเดี๋ยวเดียว เขาก็ เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้บางชนิดก็อาจจะต้องสองสามวันแต่รวมแล้วก็คือว่า เรียนรู้น้อยฝึกน้อย ทีนี้ส่วนส่วนมนุษย์นั้นไม่เหมือนสัตว์เหล่านั้น มนุษย์นี้ เกิดมาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ เลี้ยงดู ซึ่งใช้เวลานานมาก อาจจะเป็น ไม่ใช่อาจจะเป็นและต้องเป็นเวลาหลายปีทีเดียว จนกระทั่งอาจจะสิบปียี่สิบปี จึงจะสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง ทีนี้ ในระหว่างที่คนอื่นเลี้ยงดูนั้นน่ะ เราจะต้องมองที่ตัวเขาว่าเขาทำอะไร ระหว่างที่พ่อแม่เป็นต้นเลี้ยงดูนั้น ตัวเขาเองก็คือฝึกตัว เรียนรู้ ศึกษา เขาก็เรียนรู้ฝึกหัดตนเองพัฒนาตนเอง ในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นอยู่ให้ได้การเรียนรู้นี้ก็ แทบทุกอย่าง แม้แต่ว่าการเป็นอยู่ประจำวันในเรื่องง่ายๆกิน นอนนั่งยืน ขับถ่าย สารพัด ต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมด ไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาเองโดยธรรมชาติ จนกระทั่งในราวปีหนึ่งก็ มีการฝึกเดินฝึกพูด ก็ต้องมีการฝึกกันทั้งนั้นเรียกว่าเรียนรู้นี่คือคำว่าการฝึก ภาษาพระ ท่านใช้คำว่าธรรมะ ธรรมะทอทหารมอมาสละธรรมะแปลว่าการฝึก พอเป็นคนก็เลยซ้อนมออีกตัวหนึ่งเป็นธรรมะ แปลว่าสัตว์ที่ต้องฝึก อันนี้คำว่าธรรมะฝึกเนี่ย ก็เป็นศัพท์ที่ใช้แทนกันได้หรือใกล้เคียงมากกับคำว่าสิกขา สิกขาก็แปลว่าเรียนรู้ฝึกเหมือนกัน แล้วใช้กันได้กับคำว่าพัฒนา ก็แปลว่าทำให้เจริญขึ้นมา เพราะนั้นเราจึงแปลกันว่าเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนา มนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ต้อง เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาอย่างที่ว่ามา เมื่อเขาฝึกฝนพัฒนาเขาก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ แต่ก็เป็นข้อพิเศษเมื่อเราเทียบกับสัตว์อื่น ก็คือว่ามนุษย์นั้น ไม่ได้การดำเนินชีวิตมาเปล่าๆแต่ว่า ต้องลงทุนด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ ไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าการดำเนินชีวิตของเขานั้นได้มาส่วนใหญ่ด้วยสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดอื่นนั้นพอเกิดมาก็ เป็นอยู่ได้ง่ายๆเรียนรู้นิดหน่อยเท่านั้นเอง สักเดี๋ยวก็ว่ายน้ำได้เดินได้ รู้จักหากิน ช่วยตัวเองได้ ถ้าในแง่ของธรรมชาติพื้นฐานอย่างนี้ก็เท่ากับมนุษย์นั้นสู้สัตว์ชนิดอื่นไม่ได้ เพราะสัตว์ชนิดอื่นนั้นไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนรู้นะไม่ต้องพัฒนามันก็อยู่ได้โดยสัญชาตญาณ ส่วนมนุษย์นั้นต้อง เรียนรู้ต้องฝึกหัดพัฒนาจึงจะดำเนินชีวิตไปได้ มีสัตว์บางชนิดที่ว่าฝึกได้ โดยเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้วก็ฝึกได้มากหน่อยเช่นช้างม้าลิง เป็นต้นหรือปลาโลมาอย่างนี้นะก็ฝึกได้มากหน่อย สามารถเรียนรู้ได้เยอะ แต่ก็มีขีดจำกัดอีก ไปไม่ได้ไกล แล้วข้อสำคัญก็คือฝึกตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ ความสามารถนั้นมาอยู่ที่มนุษย์ที่ไปฝึกให้สัตว์อีกทีหนึ่ง ก็ทำให้ ช้างนี่ สามารถลากซุงได้ ไปรบทำสงครามได้ ม้าก็เอามาใช้เป็นพาหนะ ลิงก็เอาไปเก็บ มะพร้าวให้เจ้าของสวนเป็นต้นหรือไปเล่นละครลิง ก็รวมแล้วมนุษย์เนี่ยฝึกให้เท่านั้น อันนั้นก็เป็นอันว่าสัตว์นี่ เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาได้น้อย แล้วถ้าได้มากหน่อยก็ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ ถึงจะฝึกอย่างไรก็มีขอบเขตจำกัดไปไม่ได้ไกล ก็จบกันแค่นั้นแหละจบแค่มนุษย์ใช้งานแล้วไปเล่นละครสัตว์ ไม่ได้ดีไปกว่านั้น ทีนี้มนุษย์นี้ เสียเปรียบตอนที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ก็ไม่สามารถเป็นอยู่ได้ ก็จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึก แต่ว่า ในการที่ต้องฝึกนี้ก็ เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ด้วย ตอนที่ว่าฝึกได้นี่แหละที่สำคัญมากก็คือว่าพอฝึกแล้ว ก็ประเสริฐเก่งสามารถยิ่งกว่าสัตว์ทั้งหลายทั่วไป สัตว์ทั้งหลายนั้นอยู่ได้โดยสัญชาตญาณ แต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละจนตลอดชาติ จนกระทั่งตายไป ก็ใหญ่ได้เกิดมาได้เท่าไหร่ก็ตายไปได้เท่านั้น นะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยสัญชาตญาณของเขาอย่างนั้นตลอดชีวิต โลกของสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ตามพื้นฐานเดิม ส่วนมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะความที่ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ ก็เลยฝึกกันเรื่อยไปฝึกไม่รู้จักจบ เรียนรู้ถ่ายทอดความรู้จากบรรพบุรุษก็ได้ตัวเองเรียนรู้ฝึกตัวเองให้ทำอะไรต่างๆได้ จนกระทั่งว่า เรียกได้ว่าแทบไม่มีขีดจำกัด นี่พอมนุษย์เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาไปก็ สามารถที่จะมาประดิษฐ์สร้างสรรค์วัตถุต่างๆที่เป็นของเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนกระทั่งเป็นเทคโนโลยีก็ทำให้ โลกมนุษย์นั้นเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีการจัดสรรระบบสังคมความเป็นอยู่ อะไรต่างๆขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรม ก็เป็นโลกของมนุษย์ต่างหากกลายเป็นว่า เวลาเราพูดถึงคำว่าโลกนี่ก็เลยต้องแยกไปว่าเออเป็นโลกตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติเรียกโลกธรรมชาติหรือเป็นโลกที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมา โลกมนุษย์นี้มีความพิเศษแปลกไปจากโลกของธรรมชาติเป็นอีกโลกหนึ่งเลย อันนี้มนุษย์นี่ก็ฝึกฝนพัฒนาได้อย่างที่ว่าในทาง เรื่องของวัตถุก็ได้ ในทางจิตใจก็มีคุณธรรม ที่ประเสริฐ จนกระทั่งว่าเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่า ดีงามยอดเลิศ สูงสุดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญา มนุษย์มีปัญญาที่พัฒนาได้ จนกระทั่งสามารถตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เราก็เลยตั้งเอาพระพุทธเจ้านี้เป็นแบบให้เห็นว่าบุคคลที่พัฒนาสูงสุดแล้วก็เป็น พระพุทธเจ้า เนี่ยตกลงว่ามนุษย์นี่มีความประเสริฐอยู่ที่ฝึกได้ นั้นการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นี่แหละเราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ไม่ใช่ประเสริฐลอยๆแต่ว่าประเสริฐที่ฝึกได้ หรือว่าฝึกแล้วจึงประเสริฐ ก็พูดให้เต็มว่ามนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึก หรือจะเติมต่อไปก็ได้ว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่ประเสริฐ ถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วก็จะ ด้อยยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่น ไม่มีสัตว์ชนิดใดที่แย่กว่ามนุษย์นะ เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นอาศัยสัญชาตญาณอยู่ได้ แต่มนุษย์นี่เพียงสัญชาตญาณก็อยู่ไม่ได้ เพราะนั้นมนุษย์แย่กว่าสัตว์อื่นแต่ว่าเพราะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ก็เลย กลายไปว่าเมื่อฝึกแล้วก็ประเสริฐอย่างยิ่งประเสริฐจนกระทั่ง พระพุทธเจ้าให้กำลังใจมนุษย์ไว้ว่า มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วนั้น ประเสริฐแม้กว่าเทวดาและพระพรหม แม้แต่เทวดาและพระพรหมก็หันมาเคารพบูชาพระ มนุษย์ที่ฝึกตนแล้ว เราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พัฒนาฝึกตนสูงสุดแล้ว ก็จึงใช้พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับแล้วก็ว่าเทวดาและพรหมก็มาน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า จะมีคาถา แสดง ความประเสริฐของมนุษย์นี้ในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนี้เยอะ อย่างคาถาหนึ่งในธรรมบทก็บอกว่า วรมัสสตราทันตาอาชานียาจสินทวา กุญชราจมหานาคาอัตทันโตตโตวรัง บอกว่าอะไร พวกอัสดรช้างม้า นะ ทั้งช้างทั่วไปและช้างหลวงต่างๆเนี่ยฝึกแล้วประเสริฐเนี่ยหมายว่านี่ขนาดที่สัตว์ ชนิดที่ฝึกได้เนี่ย ก็ฝึกแล้วก็นับว่าประเสริฐดีใช้งานใช้การอะไรได้ มีความสามารถมากแต่ท่านบอกว่าอัตทันโตตโตวรัง คนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นว่างั้นนะเพราะนั้นก็มาจบที่มนุษย์ว่ามนุษย์นี่แหละ ฝึกได้มากและประเสริฐที่สุดจริงๆจนกระทั่งถึงคาถาอย่างคำว่า มนุสภูตังสัมพุทธังอัตทันตังสมาหิตัง เทวาปินมัสสันติ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ทั้งที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ฝึกพระองค์ดีแล้วมีพระฤทัยอบรมถึงที่แล้ว แม้เทพทั้งหลายก็น้อมนมัสการเนี่ยก็เป็นคาถาที่แสดงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจแก่มนุษย์ด้วย ว่าเรานี่สามารถ ฝึกตนให้ดีให้ประเสริฐได้ อันนั้นก็ หลักพระพุทธศาสนาก็จึงถือว่ามนุษย์นั้นต้องฝึก นี่เราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกฝนพัฒนา เพราะว่าธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเราก็แย่เราก็ด้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่น แต่ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น จนกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเมื่อมนุษย์ ได้มองเห็นธรรมชาติของตนเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้ ตั้งอกตั้งใจ นำเอาหลักการเราธรรมชาตินี้มาใช้ประโยชน์ในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีงามประเสริฐขึ้น ไม่ฉะนั้นแล้วก็จะ ฝึกหรือเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวเท่าที่พอจะมีชีวิตอยู่ได้ อย่างที่กล่าวแล้วว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้มาเปล่าๆแต่ต้องลงทุนด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน ดังนั้นเราก็ฝึกฝนในการเดินในการกินในการ พูดเป็นต้น พอเราพูดได้เดินได้เป็นอยู่ประจำวันได้ เราไม่สำนึกตระหนักในธรรมชาติของเราที่ว่าถ้าฝึกแล้วจะดีงามประเสริฐ เราเอาพออยู่ได้แล้วเราก็เลยหยุด เราก็หยุดฝึกหยุดเรียนรู้แค่ว่า พูดได้กินได้เดินได้อยู่ได้ เพราะนั้น ศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ก็เลย ไม่ได้ผลไม่สำฤทธิ์ผล ไม่ออกผลมา ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ก็เอาแค่อยู่ได้พูดได้เป็นต้น นี่ถ้าเราฝึกต่อไปก็ จะสามารถมีความประณีตของพฤติกรรม พฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหว ในการเป็นอยู่ ในการพูดเป็นต้นเนี่ยก็ประณีตยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเราก็ได้แค่ เดินได้พูดได้ แต่พอเราฝึกแล้ว เดินเป็นพูดเป็น <laughs> เป็นต้นนะก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้น อย่างเรามีวัฒนธรรม เป็นต้น มีมาเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการฝึกให้มีพฤติกรรมที่ประณีตยิ่งขึ้น นอกจากพฤติกรรมประณีตยิ่งขึ้นแล้วจิตใจก็ประณีตยิ่งขึ้นมีคุณธรรมมากขึ้นเป็นต้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือปัญญา ปัญญาก็จะ มีความเฉียบคม มีความลึกซึ้ง มีความกว้างขวาง มีความ ละเอียดละออยิ่งขึ้นนะ จนกระทั่งว่าอย่างรู้ถึงสัจธรรมความจริงของสิ่งต่างๆสามารถเชื่อมโยง เหตุปัจจัยต่างๆสามารถคิดการแก้ปัญหาสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้เนี่ยจึงได้เกิดเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์ ฉะนั้นถ้าเราไม่หยุดเสีย มนุษย์ก็จะใช้ความสามารถตามธรรมชาติคือการฝึกตนได้เนี่ยทำให้ตนเองกลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ เมื่อเรารู้ตระหนักในธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็เลย พยายามฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอ เราก็พูดได้ว่า ชีวิตของมนุษย์นั้นที่มีมาได้อยู่ได้ก็ อยู่มาได้ในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองเพราะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีงามเราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาเรื่อยไป ก็สรุปว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่เป็นชีวิตที่ดีงามได้ก็ได้การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาที่เรียกว่าการศึกษา หรือจะใช้ศัพท์พื้นฐานว่าธรรมะก็ได้ ทีนี้เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาไปก็เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็เอาหลักการนี้มาใช้ก็ให้มนุษย์นี้ฝึกหัด พัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอก็ใช้หลักที่เรียกว่าสิกขา แล้วก็พัฒนาสามด้านทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญา ฝึกหัด เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาในด้านพฤติกรรมก็เรียกว่าศีล ฝึกฝนพัฒนาในด้านจิตใจก็เรียกว่าสมาธิ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาในด้านปัญญาก็ยังคงชื่อเดิมว่าปัญญา นี้เมื่อฝึกหัดพัฒนาไปมนุษย์ประเสริฐยิ่งขึ้น ก็จะเปลี่ยนจากมนุษย์ที่เรียกว่าปุถุชน ไปเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ อยู่ในขั้นที่มีการศึกษาหรือกำลังศึกษา ก็เรียกว่าเสขะหรือเสกขะ ก็คือคำว่าสิกขานั่นเอง มาเรียกคน สิกขา เป็น นามแสดงถึงสภาวะคือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนา ทีนี้พอมาเป็นคนก็เปลี่ยนอีเป็นเอสิกขาก็เป็นเสกขา และทำอาเป็นอาก็เป็นเสกขะ นี่คือคนที่กำลังศึกษาหรือมีการศึกษา มีคำแยกผู้มีการศึกษานี่เป็นระดับต่างๆขั้นต้นเรียกว่าเป็นโสดาบัน แล้วก็สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าสกทาคามี และสูงขึ้นไปขั้นหนึ่งเรียกว่าอนาคามี สามระดับนี้ เรียกว่าเป็นเสกขะหรือ จะพูดให้สั้นเขาอีกตัดกอไปเหลือเสขะ เสขะหรือเสกขะแปลว่าผู้ยังศึกษาหรือกำลังศึกษาหรือเรียกว่ามีการศึกษาก็ได้ บางครั้งก็ยอมลดหย่อนให้เรียกเอาปุถุชนที่เป็นชั้นดี ปุถุชนชั้นดี ท่านมีศัพท์เรียกว่ากัลยาณปุถุชนปุถุชนชั้นดีก็ยอมให้เป็นเสขะหรือเสกขะได้แปลว่าผู้มีการศึกษาหรือกำลังศึกษา แต่ว่า คนทั่วไปนี่ก็เรียกว่าปุถุชนเฉยๆปุถุชนนี่แปลว่าคนที่ยังหนาอยู่ หนาหมายความว่ายังมีกิเลสมากนะ ถ้าเป็นคนที่ เป็นปุถุชนกิเลสหนามากก็มืดบอดเลยท่านเรียกว่าอันธพาลปุถุชน นั้นปุถุชนชั้นหยาบเรียกว่าอันธพาลปุถุชน แปลว่าปุถุชนผู้อันทะแปลว่าบอด แล้วก็พาละก็แปลว่า เขลานะ เป็นอันธพาลไป ทีนี้พอดีขึ้นมาก็เป็นกัลยาณปุถุชนนี่จัดเข้าในระดับของคนที่ มีการศึกษาแต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ไปเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามี นี่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในระดับยังต้องศึกษา ทีนี้พอศึกษาจบ ไม่ต้องศึกษาอีกต่อไป ก็เป็นพระอรหันต์เรียกว่าอเสขะหรืออเสขะ ก็มีบุคคลระดับเดียวที่ไม่ต้องศึกษาถือว่าจบการศึกษาเรียกว่าอเสขะคือพระอรหันต์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ทีนี้ใครยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็เลยต้องศึกษาเรื่อยไป นั้นอย่างพระที่บวชมานี่ ก็เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเอง อันนี้ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องศึกษา แม้แต่บวชมาห้าสิบหกสิบปีจนกระทั่งว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นมหาเถระ นะพรรษาอาจจะเอ้าอยู่ถึงอายุเก้าสิบก็อาจจะพรรษาก็แถวแถวเจ็ดสิบนะ ก็ยังต้องศึกษาอยู่นั่นแหละนะ ไม่รู้จบเป็นเรื่องของชีวิตของเราบอกแล้วว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตแห่งการศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาต้องเรียนรู้เรื่อยไป ถ้าใครไม่ศึกษาบทเป็นพระเข้ามาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะถือว่าตัวบทนาน ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองต่อไปก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทนะ ก็ผิดธรรมะผิดผิดธรรมชาติของตัวเองแหละ นั่นศึกษาก็ไม่รู้จบ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเพิ่งมาระยะหลังเนี่ยมานิยม ว่าให้ คนต้องมีการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยพุทธศาสนาสอนมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องศึกษากันไปจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์ เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกว่าอ้าวสังคมก็ให้เป็นสังคมแห่งการศึกษาหรือเรียนรู้อ้าวพระพุทธศาสนาก็สอนมาตั้งนานแล้วว่า คนทุกคนนี่จะต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนา ในสังคมมนุษย์ก็เป็นสังคมของคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาทั้งนั้น เวลาศึกษาพัฒนาอย่างนี้ มาเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านจึงถือว่าเป็นอริยชนที่แท้จริง ความเป็นอริยะหรืออริยะเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐนั้นอยู่ที่การที่ได้ศึกษา เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็เปลี่ยนใหม่ จากแนวคิดของพวกอารยัน ที่เคยพูดไปแล้วว่าพวกอารยันหรือ ภาษาบาลีเรียกว่าอริยกะถือตัวเองว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกซิวิไลซ์นะ และโดยเป็นเผ่าพันธุ์ของเขา แล้วก็มากำหนดโดยวรรณะ ว่าวรรณะชั้นสูงคือวรรณะแพทย์พ่อค้านักธุรกิจขึ้นไปแล้วก็พราหมณ์แล้วก็กษัตริย์เนี่ยเป็น อริยะอารยชน ถ้าเป็นพวกศูทรพวกจัณฑาลก็ไม่ไม่มีทางเป็นอารยชนได้ คือความเป็นอารยชนนั้นกำหนดโดยชาติกำเนิด นี่พระพุทธศาสนาเกิดมาก็ถือว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่ การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าสิกขานี้เพราะฉะนั้นผู้ใดได้ เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนดีขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐก็เป็นอารยชน พุทธศาสนาก็บอกความเป็นอารยชนนั้นมาอยู่ที่ นี่แหละโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นี่แหละเป็นอารยชนเราเรียกว่าเป็นอริยบุคคลเป็นภาษาบาลีสันสกฤตก็เป็นอารยะนะ ถ้าเทียบกันกับศาสนาพราหมณ์สังคมอินเดียสมัยนั้นที่ว่า แบ่งคนเป็นสี่วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ถือว่า สามวรรณะชั้นสูงเป็นอารยชน เป็นอริยะ แต่ในทางพุทธศาสนาบอกว่าความเป็นอารยชนไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด อยู่ที่ การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนา ซึ่งทำให้คนเรารู้จักทำกรรมที่ดีงามเป็นกุศล ก็เลยจัดว่า คนที่จะเป็นอารยชนจะมาจากชนชั้นวรรณะไหนกำเนิดยังไงก็ได้ ขอให้พัฒนาตนขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งระดับ โดยถือเอาการพัฒนาหรือการศึกษานี้เป็นมาตรฐานในการวัด ก็จัดว่าบุคคลที่ได้พัฒนามาจนกระทั่งมีคุณธรรมความดีมีสติปัญญามีพฤติกรรมในระดับ หนึ่ง เรียกว่าโสดาบัน สูงขึ้นไปเรียกว่าสกทาคามีสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าอนาคามีและสุดท้ายเรียกว่าอรหันต์ นี่แหละคนที่เป็นอย่างเงี้ย จะเป็นใครก็ได้เนี่ย ก็จะเป็นอริยชนเป็นอริยบุคคลที่แท้จริง ดังนั้นศัพท์เก่าๆของศาสนาพราหมณ์เราก็มาใช้ในความหมายใหม่เนี่ย แม้แต่คำว่าพราหมณ์เองที่เขาบอกว่าเป็นผู้ประเสริฐ พระพุทธศาสนาก็มาใช้เรียกพระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์เป็นเพราะพราหมณ์ของเขาแปลว่าผู้ลอยบาปแล้ว แต่เขาไปลอยบาปในแม่น้ำคงคา พราหมณ์นี่เขาเวลา เขาจะลอยบาปเขาไปลงในแม่น้ำคงคาแล้วก็ แม่น้ำคงคาก็พาบาปไปหมด <laughs> ล้างบาปเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเอ๊ะถ้าแม่น้ำคงคามันล้างบาปได้นี่ไอ้เต่าปลา ปูหอยที่อยู่ในแม่น้ำคงคามันก็หมดบาปก่อนพวกพราหมณ์สิว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าน้ำมันพาบาปไปไม่ได้หรอกนะถ้ามันพาบาปไปได้มันก็พาบุญไปด้วยว่างั้นนะว่างั้น ก็เลยพระองค์บอกว่านะการลอยบาปมันอยู่ที่นี่แหละการฝึกฝนพัฒนาตนนะ เมื่อเราพัฒนาตนดีขึ้นมาแล้วเราก็เป็นผู้หมดบาปนะเป็นผู้หมดบาปลอยทั้งบุญทั้งบาปเลยพระพุทธเจ้าเอางั้น พราหมณ์ก็ตั้งใจจะลอยแต่บาป ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องหมดไม่ต้องไปลอยเฉพาะบาปลอยให้หมดลอยทั้งบาปทั้งบุญเลยนะ อันนั้นก็เป็นพระอรหันต์นี่พ้นทั้งพ้น จากทั้งบุญทั้งบาปพ้นหมดเลยนะสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนะ ก็เราก็เลยบอกว่าพราหมณ์ที่แท้เนี่ยคือพระอรหันต์เป็นใครก็ได้ จะอยู่ในวรรณะไหนก็ได้ขอให้ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนแล้วก็เป็นพราหมณ์และเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงด้วย วันนี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันเท่านี้ก่อนนะให้เห็นว่า หลักการของพุทธศาสนาเรื่องไตรสิกขานี้ก็ เป็นการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธรรมชาติคือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้ นี่ก็ถ้ามนุษย์มาตระหนัก สำนึกในธรรมชาติของตนอันนี้แล้วก็จะได้ ปฏิบัติตนให้เป็นไปตามธรรมชาติของตนเองใช้ความจริงตามธรรมชาตินี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็กลับทำให้ชีวิตของตนได้ดีงามประเสริฐอย่างที่กล่าวมา วันนี้ก็ขอ พูดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ